รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนโดย บริษัทช่อระดาคอฟฟี่ จำหน่ายแฟรนไชส์กาแฟสด และเมล็ดกาแฟสด พร้อมอุปกรณ์ชากาแฟทุกชนิด ต้องการเปิดร้านกาแฟสดต้องช่อระดาคอฟฟี่ หอมเข้มโดนใจ สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 02 147 5247
มาถึงช่วงนี้นะครับเป็นละครสั้นของน้องนาโนและ and the Gang วันนี้จะเป็นเรื่องอะไร ผมบอกได้เลยว่าพลาดไม่ได้ ต้องดูให้จบนะครับ สนุกอย่างแน่นอนเลย เป็นละครคติเตือนใจ น้องนาโนและ and the Gang คิสดี ไปชมกันเลยครับ
เฮ้ยวันนี้เราจะมาเปิดร้านชานมไข่มุกกันไหมเป็นแฟรนไชส์อ่ะ
ดีใจจังเลยอ่ะ จะได้เป็นเจ้าของร้านชานมไข่มุกแล้วอ่ะ
แล้วมีตังค์พอเหรอ
มีหลายพันเลยเก็บมาตั้งหลายปีเพื่อจะเปิดร้านชานมไข่มุกโดยเฉพาะเลยเนี่ย
เหนื่อยจังเลยนั่งพักตรงนั้นกันก่อนดีไหม
ไป งั้นนะเราจะเปิดร้านชานมไข่มุกให้อลังการเลย
ลูกค้าจะได้มาเยอะ
ดีเลยจะได้มีรายได้เสริมด้วยพ่อแม่จะได้ภูมิใจ
ๆ รีบไปกันเถอะก่อนที่บริษัทจะปิด
ไปกัน
เดี๋ยววันนี้พ่อพากินของอร่อยอร่อยนี่นะพ่อจะบอกให้นะ ช่อระดาคอฟฟี่เนี่ยเขามีแต่ของอร่อยทั้งนั้นทั้งนั้น ชาเย็น กาแฟ หนูจะกินอะไรลูก
ชาเขียวครับ
ชาเขียว
ผมกินวาฟเฟิลครับ
อ้าวเดี๋ยวพ่อพาเขาไปกินที่ร้านช่อระดาคอฟฟี่ลูกไป เฮ้ยเดี๋ยว พ่อปวดขาพ่อเมื่อยว่ะเดี๋ยวไปพักสักครู่ดีกว่าเนาะ นี่นะ เดี๋ยวพ่อพาเข้าไปกินร้านช่อระดาคอฟฟี่นี่ของอร่อยทั้งนั้นเลยนะที่ช่อระดาคอฟฟี่ของเขาเนี่ยเดี๋ยวพ่อเลี้ยงเต็มที่ลูก <laughs> วิ กระเป๋าตังค์ ของใครวะ อุ้ย เงินตั้งหลายพันแน่
พ่อทำอะไรของพ่อ
เฮ้ยอย่ายุ่งหน้าเรื่องของผู้ใหญ่ลูก
มันไม่ใช่เงินของเรานะพ่อ
อุ้ยมันก็เงินของเราสิลูกก็พ่อเป็นคนเจิมก็เป็นเงินพ่อสิ
เอาไปคืนเขาเถอะพ่อ
เฮ้ย เป็นเด็กเป็นเล็กอย่ารู้ดีนะเดี๋ยวพ่อพาไปกินลูกวันนี้พ่อเลี้ยงเต็มที่เลยไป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 พ่อจะพาไปกินลูก จะรออะไรอยู่ล่ะลูกมาสิพ่อจะพาไปกิน
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับเด็กๆมาทำอะไรกันเนี่ย
มาซื้อแฟรนไชส์ชานมไข่มุกครับ
เอาเหรอ จะเปิดร้านชานมไข่มุกของช่อระดาคอฟฟี่นี่นะ แล้วมีเงินมาหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวเงินอยู่ไหนอะ
เราก็ไม่รู้อ่ะ
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยว
อ้าว
อะไรเงินหายเหรอ
เงินหาย
เอ้าแล้วไปลืมที่ไหนกันน่ะ
เมื่อกี้ไปนั่งอยู่ตรงสวนหย่อมเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
เอาหายไปไหนอะ
เราก็ไม่รู้เราไม่ได้เป็นคนถือ
เอาแล้วไม่มีใครถือมาเหรอ
ไม่มี
เอาใครลืมมันเนี่ยทำไมไม่ดูกันให้ดี
เอ็งลืมแหละ
ไปรีบไปหาเงินกันเลยเดี๋ยวไปหากันเลยนะ
เมื่อกี้เราไปนั่งกันตรงนั้น
ใช่ใช่
แล้วทำไมไม่ดูกันให้ดีเลยฮะไม่ช่วยกันจับว่าวางไว้ตรงไหนอะไรยังไงแล้วเตรียมเงินไว้เยอะไหมหลายพันไหมเนี่ย
เยอะมาก
ประมาณ
เยอะมากเลยครับ
หลายพัน
ครับ
แล้วหายเหรอ
ใช่เกือบหมื่น
โอ้โหเกือบหมื่นเลยเหรอโอ้ ย
โอ้
เดี๋ยว
เอาเอะอะโวยวายอะไรกันล่ะครับ
ฮะ
เอะ
น้องก็ทำเงินหาย
ใช่ครับกำลังหากระเป๋าตังค์อยู่เนี่ย
เอ้า
ใช่ครับ
ไปทำยังไงเงินถึงหายแล้วครับ
เขาเตรียมเงินเอาไว้จะมาซื้อแฟรนไชส์ชานมไข่มุกแต่ว่าไม่รู้ว่าลืมตังค์ไว้ที่ไหนเขาบอกเมื่อกี้ไปดื่มน้ำตรงสวนหย่อมแล้วก็ลืมถุงกระเป๋าตังค์ หายเฉยเลยเอางี้หนูไปหาไปเผื่อเจอไปรีบไปหาลูกไปรีบไปเลยรีบไปเลย
โอ้ แล้วคนสมัยนี้ด้วย
ผมว่านะเด็กที่ทำเงินหายเนี่ยจะได้คืนยากเพราะว่าการทำเงินหายเนี่ยแล้วคนที่มาเจอเนี่ยมันยากที่จะได้คืนเพราะว่าคนที่เก็บกระเป๋าตังค์ได้เนี่ยมันต้องมีจิตใต้สำนึกที่ดีถ้ามันเป็นคนที่ไม่ดีคนที่ไม่มีจิตใต้สำนึกที่ดีนะมันก็จะเอาเงินไปเลยแต่ถ้าเกิดมันเอาเงินไปเนี่ยเป็นเงินบาปมันก็จะนอนไม่ค่อยหลับนะแต่ถ้าเกิดมันคิดได้เนี่ยเอาเงินมาคืนเขาเนี่ยสังคมก็จะชื่นชมนะคนในครอบครัวก็ชื่นชมแต่มันยากนะคนสมัยเนี้ยมันยากมากที่จะคนประเภทนี้มันต้องประนามถ้าเกิดไม่เอาเงินมาคืนเขาเนี่ยถือว่าใช้ไม่ได้
เฮียครับ
อะไร
พอเถอะครับอย่าไปว่ารุนแรงขนาดนั้นเลยป่านนี้ไอ้คนที่เอาไปอ่ะมันคงจะสำนึกบ้างได้แล้วล่ะครับ
เอาล่ะ
ครับเฮีย เดี๋ยวผมมานะครับ
เอาไปไหนอ่ะ
ผมไปธุระก่อนนะครับ
เอาเหรอ
ครับเฮีย
ไม่ฟังก่อนเหรอ
เดี๋ ยวมาใหม่ครับไปลูกไปเดี๋ยวจะไม่ทางการลูก
ไปไหนอ่ะ
เอ้ย
คนเราสมัยเนี้ยนะใช่ไหมลูก ที่พ่อพูดพ่อพูดถูกไหม
เป็นพ่อว่าแม่อีหลีครับ
เฮ้ยว่าวแม่นอีหลีปาดเอ้ย หลอกคักเลยเว้ยไปปักจ้อยทำงานต่อปะเก็บกาแฟเรียบร้อยเฮ้ย แหม
เฮ้ยเงินหายไปไหนอ่ะ
ถ้าเกิดเงินเราหายไปเนี่ยก็ไม่มีทางจะไปเปิดร้านชานมไข่มุกก็สิ
เก็บมาตั้งหลายปีอยู่ดีก็หายไปโอ้
ถ้าคนที่เอาไปมีจิตใต้สำนึกเขาคงเอามาคืนแล้วแหละ
ทำไมไม่เตือนกันเลยอ่ะ
เอ็งอ่ะไม่เตือนเราเลย
ทำไมไม่เตือนอ่ะ
แต่เองก็อยู่ใกล้กระเป๋ามันที่สุดนะ
ช่างเถอะหากระเป๋ากันต่อเถอะ เครียดเลย ความฝันที่จะเปิดร้านชาไข่มุกพังทลายหมดเลย
นั่นน่ะสิ
ถ้าเขามีจิตสำนึกเขามาคืนเราแหละ
นี่หนูหนู หนูหากระเป๋าสตังค์อยู่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นี่ลุงเอามาคืนลูก
เฮ้ย
โอ้ my god
นี่ เอาลูกลุงเอามาคืน
ขอบคุณค่ะ
ลองดูซิว่าเงินยังอยู่ครบทุกบาททุกสตังค์นะลูกนะ
ครบครับ
ลุง
<laughs> นี่ หนูหนูลุงต้องขอโทษด้วยนะลูกนะ
ไม่เป็นไรครับ
ที่ไปเจอในร้านลุงไม่ได้บอกว่าลุงเป็นคนเก็บกระเป๋าสตังค์หนูมา <sighs> ลุงก็มาคิดดูว่า ของไม่ใช่ของของเรา ลุงเอามา เจ้าของก็ต้องเป็นทุกข์ลุงก็เกิดความไม่สบายใจเกิดความเครียด ลุงก็เลยตั้งใจเอามาคืนหนูนี่แหละลูก
ขอบคุณค่ะ
ลุงขอโทษด้วยนะลูกนะ นี่ จำไว้นะลูกนะการที่เป็นคนดีเนี่ย เราก็ทำอะไรก็ได้ที่มันได้ดี สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ของของเราตังก็ไม่ใช่ของเราเราเก็บได้เราก็มาคืนเจ้าของเขาอย่างเงี้ย
ก็ผมบอกพ่อแล้วไงฮะเอาของไปคืนเขาอายมาแล้วพ่อ
ทีแรกพ่อก็คิดผิดลูกคราวนี้พ่อรู้แล้วว่าการที่เอาของคนอื่นมาเนี่ยที่ไม่ใช่ของเราเนี่ย มันไม่สบายใจ มันเครียดลูก เนาะ พ่อทำตัวอย่างดีๆอย่างนี้ลูกก็ต้องจำไว้ด้วยนะลูกนะ อย่าไปหยิบของคนอื่นที่ไม่ใช่ของของเรามาเป็นเจ้าของนะลูกนะ <laughs> พ่อเริ่มอายเขาเต็มที่แล้วกลับบ้านเถอะลูก <laughs> โอ้ย
เนี่ยโชคดีนะที่เราเจอคนดีอ่ะอยากให้สังคมอ่ะมีคนดีๆอย่างนี้เยอะสังคมจะได้ดี
ใช่ลุงเขาเป็นตัวอย่างที่ดีเนาะ
ใช่
ถ้าคุณผู้ชมอยากให้กำลังใจเด็กๆนะครับก็ไปติดตามชมกันได้ทางช่อง YouTube ช่อระดานาโนคิส2นะครับไปกดติดตามกด Subscribe กันได้นะครับทางช่องช่อระดานาโนคิส2นะครับก็ฝากด้วยนะครับกับละครเด็กๆนะครับและท่านใดที่สนใจอยากจะเปิดร้านกาแฟสดอย่าลืมกาแฟสดช่อระดาคอฟฟี่ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางแฟนเพจ Facebook นะครับพิมพ์คำว่าช่อระดาคอฟฟี่ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมพัฒน์ช่อระดาขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ